วันนี้เรามาที่โมเดิร์นคาเฟ่ สาขาบึงโขงหลง ยังไงพบกับบรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่น อันนี้พบกับ
มาลมอีกได้แม่เนาะ
ระวังนะครับลุมตัวนี้นะครับ ยังไม่ติดฝาท่อ อันนี้ก็สามารถมาเขียนชื่อได้นะคะ ตรงนี้นะคะ
อ้วนเหรอ
สวยค่ะ
<laughs>
เราจะมองค่ะ เขาสีท้ายคนเดียว
หืมจะถ่ายคนเดียวเหรอ อีนี่
อันนี้สามารถมา
ปล่อยให้
เซลฟี่ได้นะคะ
ให้เอื้อยนะนี่
อันนั้นถ้าผมถ่ายแต่พี่โอของผม เดี๋ยวนะ อ่ะ พบกับบรรยากาศนะครับ ว้าว ประตูโดเรมอนครับ เข้ามาแล้วครับ ประตูทะลุมิติครับ สอดออกมา พบกับวิวอันสวยงาม ฮัดติโท
อ้าปาก แดง
โอ้ยพบกับบรรยากาศ
ก็เลยแบบบอล่อให้ถึงวัน
ริมโขงจ้า
หมอคนเนี้ยเขาจะไปเปิดคลินิกอยู่เซกานะวันอาทิตย์ เมื่อวันจันทร์หนูก็เลยไปเลย